กินเยอะๆลูกกินเยอะๆ วันนี้หนูกินข้าวสามรอบแล้ว กินกับเนื้อไก่ กินไปลูกกินไป เอา กินดิลูก เมื่อกี้ก็ทำเป็นหิว เออได้ยินเสียง อ่ะ อืม ตุกปน อ่ะ เอ๊ะเนาะ ให้ใหญ่ อืม ให้กินเมื่อกี้กินไม่หมดเดินไปแล้วฉาบมาก็ห่วงน้อง แหมน้องไม่แย่งหรอกลูก น้องไม่แย่งหรอกอ่ะกินกิน ดูนะเนี่ย เมื่อกี้กินอิ่มแล้วนะคะกินอิ่มแล้วพอน้องเดินมาน้องจะกินดุกดิกวิ่งมาอย่างไวเลย <laughs> ดุกดิกวิ่งมาอย่างไวเลยดูดิ <laughs> ให้น้องกินนะ อ่ะ อ่ะ แน่อันนั้นด้วย เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ให้ใหม่ทำให้ใหม่ ไม่ห่วงห่วงน้อง อืม กินไป พี่ดิกกินไม่หมดฉาบก็กิน คลุกเนื้อไก่นะคะเป็นเนื้ออกไก่ เอามาต้มแล้วก็คลุกข้าวให้กินฉีกเป็นเส้นๆแล้วก็ คลุกข้าวให้กินโดยไม่ได้ใส่เครื่องปรุงอะไรเลยนะคะ อร่อยอร่อย โอ้โหหมดแล้วลูกหมดแล้วครับ หมดเกลี้ยงเลย กินเยอะๆลูกกินเยอะๆอืม กินข้าวเสร็จก็กินน้ำ หมอบอกว่าให้หนูกินน้ำเยอะๆเลย วันนี้กินยาบำรุงนะคะวิตามินแล้วก็ยาขับน้ำ สงสัยกินวิตามินแล้วหิวข้าว สามรอบแล้ววันนี้ กินเยอะๆหนูพี่จีอีมาจากไหนเนี่ย มากินข้าวเสร็จแล้วขึ้นมานอน อ่ะขึ้นมาเร็วๆหนึ่งชองช้ำเร็ว แล้วขึ้นไปนอนแล้วลูกปะขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน เออ ขึ้นไปขึ้นไป นอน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  กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วมานอนต่อ นอนลูกนอนนอน เดี๋ยวน้องก็มานอน อ้าวแขแขมาจากไหน ฮะ พี่จีอี้ พวกเองเที่ยวเก่งจริง นั่นก็ปูที่นอนไว้ให้เด็กๆ ยังไม่ออกมาเด้อ